สบายดีสําหรับคลิปนี้จะมาแนนาวิธีใสอินสกินท้ายคลิปเนาะเวลาที่คลิปวิดีโอของเขาสิ้นสุดมันจะมีอินสกินขึ้นมาซึ่งจะมีวิธีแนวใดเดีด๋ยวติีภาพไปเบิ่งกันเลยก่อนอื่นมดุดลฮวเข้าไปที่โคมเข้าไปเลยเนาะสำหรับการเข้าไปนี่เฮาจะเข้าเบื้องหลังของ y u u u b e Studio เนาะหลังจากนั้นให้เฮาพิมพ์คำว่า w w w YouTube.com หลังจากพิมพ์สำเร็จแล้วให้เขาสังเกตอยู่ด้านลุมจะมีหูบลูกศรอ,อยู่เบื้องขวามือลุมสุดเนาะเฮากดใจเพื่อให้เข้าไปหน้าต่างของช่อง YouTube ของเฮาเนาะหลังจากด้านให้เข้าไปที่ผู้โปรไฟล์ของเฮาเนาะที่ว่าช่อง y o u t ที่เฮาได้ตั้งไว้ หลังจากนั้นให้เข้าไปที่รูปโปรไฟล์แล้วเลือก c ค e เตอร์สตูด o หลังจากเลือกแล้วให้รอถ้าการประมวลผลของระบบกอนี่ก็เป็นหน้าต่างของเบื้องหลังของช่อง YouTube เพื่อให้สะดวกเขาสามารถใส่มือขยายให,ให้จอใหญ่ขึ้นเนาะ แล้วกดไปที่ฮูป y บ u ูทู e พนที่ว่าเขียนว่าเนื้อหานั่นกดใส่เลยเนะจะเห็นวิดีโอเฮาเลี้ยงตูกันมาเลยหลังจากนั้นให้เลือกวิดีโอที่เฮาสิใไซเอ็นสกีนเนเลือกใส่เลยแล้วคลิกใส่ฮูปบดินสอนั้นเนาะเพื่อแก้ไขนี่ก็มเมนหน้าต่างของฮูปแบบที่เฮาสิใไซเอ็นสกีนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะ เขาสามารถใช้มือเฮาหยลงเพื่อหีหินเต็มจอเนาะหลังจากนั้นให้เฮาเลือก <c oughs> ให้เฮาเลือกคําว่าหน้าจอสิ้นสุดหรือคําว่าเ e อ็นสกีนเนาะถ้าเป็นภาษาอังกฤษจ,จะเห็นรูปแบบนี้เลยเนาะขึ้นมาโซโยู่หน้าต่างของเฮาหลังจากเลือกคําว่าเอ็นสกีนแล้วจะเห็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเนาะที่ว่าเฮาสามารถเลือกออปชันได้ต่งตางๆวา่าจะเป็น ปุ่มติดตามเนะ้ตที่ว่าเป็นปุ่มวงมลและรูปสี่เหลี่ยมนั่นจะเป็นรายการิ้นวิดีโอนอะหรือว่าจะเป็นเพลย์ลิสต์ปุ่มติดตามวิดีโอหรือว่าส่งวิดีโอเขาสามารถเลือกได้ตามใจเมื่อเลือกได้แล้วกดใส่แบบฟอร์มที่เขาต้องการเลือกเลยหลังจากมันจะมีรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาให้เขาเอามือกดใส่รูปสี่เหลี่ยมนน้อยนั่นเนาะ จะมีถามขึ้นมาให้เขาเลือกว่าเขาจะเลือกรูปแบบใดให้เขาติ๊กใส่รูแบบนั้นเลยหลังจากนั้นจะมีวิดีโอที่มาให้เขาเลือกเนาะเขาจะกดใส่วิดีโอที่เขาต้องการเอามาให้ดูในท่าอินสกรนเขาเลยหลังจากถึกใจแล้วให้กดบันทึกอยู่ด้านเทิงขวามือสุดเนาะเขาก็ลองออกไปเบิง้งวิดีโอของเขาอยู่ในซองเนาะว่ามีอินสกรนขึ้นบบ ลองเข้าไปเบิ้งแลิ้วเนาะจะเห็นอินสกิน hmm. และปุ่มติดตามขึ้นเลยเนาะสำหรับการใช้อินสกินนี่ข้อดีก็คือจะเพิ่มให้คนเบึ้งเห็นวิดีโอของเฮาหลายขึ้นและก็สามารถเพิ่มยอดวิวให้วิดีโอใน่องเฮาขึ้นตื่ม เป็นแนวใดทุกคนลองไปเฮ็ดเบิงนอะสำหรับวิธีใส่เอ็นสกีนท้ายคลิปนี้มันจะเพิ่มให้คนกดเบิงวิดีโอของเฮาต่อไปเพื่อเพิ่มยอดวิวให้แกซ่องของเฮาเนาะลองเอาไปเฮ็ดเบิงเป็นวิธีที่ง่ายๆทุกคนสามารถเ็ดได้สำหรับมือนี้กัขอขอบใจบาย